สวัสดีฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราใช้เวลาตอนเที่ยง ประมาณ 15 นาทีนะฮะเพื่อ เป็นการทำการแพทย์8นาทีซ่อมจากเมื่อวานครับเมื่อวานไม่ได้ทำ ติดภารกิจนั่นนู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดมีคำถามถามมาได้เลยนะฮะเรามีเวลากันประมาณสัก15นาทีนะ แต่ว่าแน่นอนฮะก็เดี๋ยวช่วงค่ำเราก็จะทำ ในรอบปกติของเราอีกนะฮะ แต่ว่า รอบนี้เอาแบบนี้ก่อนนะ ท่านใดมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะฮะสั้นๆ15นาทีฮะก่อนที่จะ บ่ายโมง นะก่อนที่จะบ่ายโมงนะครับโอเค ทานข้าวเที่ยงเลยทานข้าวเที่ยงหรือยังฮะยังฮะยังเพิ่งตรวจแล้วก็ดูเคสเสร็จ นะครับนะ โอเค คุณเพียงเพนทานข้าวยังฮะยังไม่ได้ทานข้าวเลยฮะ ขอมาทำ ย้อนก่อนเมื่อวานไม่ได้ทำนะมาทำซ่อมนะฮะ หลายๆท่านทานข้าวอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ยโอเคฮะ ก็ทานข้าวให้อร่อยนะฮะ ไม่กำลังคิดอยู่ว่าที่เราไม่ทานข้าวเพราะว่าเรา ตั้งใจ IF หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ IF แต่อย่างใดนะฮะแค่ ยังไม่ได้ทานเฉยๆนะฮะแค่ยังไม่ได้ทาน นะครับ ส่วนท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะขอแนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินารีแพทย์ด้าน เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะเป็นหมอสูนะดูแลสุขภาพสตรีคนท้องวัยทองมีบุตรยากนะครับโอเค เล่าสั้นๆแล้วกัน ถ้ายังไม่มีคำถามอันหนึ่งที่ออกตรวจคนไข้นอกเนี่ยแล้วเจอ อยู่เรื่อยๆนะฮะก็คือบาโทลิน ต่อมบาโทลินอักเสบนะครับ บาโทลินก็เป็นต่อมนะที่อยู่บริเวณปากช่องคลอดนะมี2ข้างอยู่ที่บริเวณ4นาฬิกากับ8นาฬิกานะครับ แล้วก็ต่อมนี้เนี่ยเขาสามารถอักเสบขึ้นมาได้อักเสบแล้วก็แบบเป็นหนองอยู่ข้างในนะ ซึ่งหนองเนี่ยบางคนก็เป็นมากเป็นน้อยไซส์แต่ละคนขนาดไม่เท่ากันบางคนก็แบบไซส์ใหญ่มากบวมมากนั่งไม่ได้เดินลำบากก็มีนะ บางคนเนี่ยเป็น อักเสบเป็นหนองจน แตกเองเลยก้อนแตกเองเหมือนสิวแตกอะพุบระเบิดออกมาก็มีเหมือนกันนะฮะ การรักษาเนี่ยเพื่อไม่ให้กลับเป็นซ้ำเนี่ยเราก็จะมี วิธีหลักๆที่ทำกันที่ส่วนตัวทำเนี่ยที่ถูกสอนกันมาก็คือ ทำ marsupialization นะครับลักษณะการกรีดเหมือนกับเป็นกากบาท ฟึบฟึบแล้วก็มีการเย็บ ประกบขึ้นไป 2 อัน ไม่ใช่2อัน4อันนะก็เป็นการเปิดไปเพื่อระบายหนองออกนะครับ ก็จะลดเรื่องของการกลับเป็นซ้ำได้อย่างไรก็ดีก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้จะทำ marsupialization ไปแล้วเนี่ยบางคนก็เกิดการกลับเป็นซ้ำได้นะบางคนมีแบบ กลับเป็นซ้ำ3รอบ4รอบก็มีนะจนบอกคุณหมอหนูขอแบบตัดต่อมออกเลยได้ไหม นะตัดต่อมออกเลยได้ไหมประสบการณ์ส่วนตัวก็ไม่เคยตัดต่อมเลยนะเพราะว่าถูกสอนกันมาว่า เลือดมันออก เยอะนะเลือดออกเยอะเพราะนั้น เราก็เลยไม่ได้ทำนะถ้าจะทำจริงคงต้องไปเรียนมาก่อนนะโอ้แต่ก็ยังไม่เคย เห็นอาจารย์ท่านไหนทำนะฮะนะ นะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ถ้าแฟนทำหมันผูกยังมีโอกาสท้องไหมฝ่ายชายเหรอ หมอไม่แน่ใจตัวเลขนะถ้าทำหมันชายโอกาสตั้งครรภ์จะเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าทำหมันหญิงเนี่ยตอบได้ฮะว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยโอกาสตั้งครรภ์ประมาณสัก3ในพัน 3ในพันนะก็ถือว่าน้อยนะแต่เมื่อเทียบกับยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยอัตราการตั้งครรภ์ต่ำมากนะ 0.05 ก็5ในพันเนาะ 0.5 ไม่ใช่สิ 5% 0.05 ก็คือ5ในหมื่น นะฮะ ใช่ปะ ใช่ ครับ ต่ำกว่าอีกนะต่ำกว่าอีกนะ แต่ข้อเสียแน่นอนมันก็เป็นฮอร์โมนนะคนไข้อาจจะมีกระปิดกระปอยได้นะครับฮอร์โมนมาไม่เหมือนเดิมนะครับในช่วงที่ ใช้ยาฝังคุมกำเนิดนะก็ทุกอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ หนูไม่ plan จะได้ตัดมดลูก ปากมดลูกด้วยนะควรผ่าหน้าท้อง หรือส่องกล้องหมอตอบตามข้อมูลแล้วกันนะฮะ ของอเมริกันนะ ACOG นะพูดไว้ตั้งแต่ 2019 นะถ้าจำไม่ผิดก็คือบอกว่าคือ recommendation คำแนะนำนี้ออกมาตั้งแต่ 2019 ว่า ช่องทางในการ ตัดมดลูกนะมี 3 ช่องทางใหญ่ๆ 3 ช่องทาง อันที่1นะก็คือทางช่องคลอดอันดับหนึ่งเลยถ้าเลือกได้นะเลือกทางช่องคลอดนะเพราะว่าถือว่าเป็นช่องทางธรรมชาตินะภาวะแทรกซ้อนน้อยสุดนะ อันที่2นะถ้าทำทางช่องคลอดไม่ได้ให้ทำการส่องกล้อง นะส่องกล้องเป็น laparoscope ไม่ได้ค่อยมาเป็นผ่าตัดเปิดหน้าท้องนะอันที่3นะครับ ซึ่งตามข้อมูลของ อเมริกาของยุโรปเนี่ยเทรนไปทางผ่าตัดผ่านกล้องหมดแล้วนะ ของญี่ปุ่นเนี่ย 80% นะของคนที่ตัดมดลูกนะ ทำทางผ่าตัดผ่านกล้อง เรียกได้ว่าเปิดหน้าท้องเนี่ยอกที่ใช้เนี่ยน้อยแล้วในต่างประเทศย้ำในต่างประเทศที่เจริญแล้วนะ แต่ว่าในประเทศยุโรปตะวันออกนะหรือว่าใน Southeast Asia เนี่ยในกลุ่มประเทศไทยก็ยังคงเปิดหน้าท้องเป็นหลักเพราะว่าเรายังไม่มีบุคลากรที่พร้อมถึงขนาดในต่างประเทศนะครับนะ นะฮะ เนื้องอกในโพรงมดลูกขนาด10เซนเคยผ่าตัดคลอดต้องใช้วิธีไหนอ๋อเฮ้ยในโพรงมดลูก10เซนเหรอ ใหญ่มากนะถ้าในโพรงมดลูก10เซนนะฮะ โอ้โหใหญ่มากจริงๆคืออย่างนี้ มันจะมีตำแหน่งอยู่นะในโพรงมดลูกหรืออยู่ที่มดลูกนะฮะ ต้องเช็คให้ชัดคือหมอไม่เคยเห็นแบบ ก้อน10เซนที่อยู่ในโพรงมดลูกเพราะมันใหญ่มากใหญ่แบบ มโหฬารเลยแต่ว่าถ้าในเนื้อมดลูกเนี่ย มีฮะมีเป็นไปได้นะ โอเค ตัดทางนี้บ้างนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะลืมแนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูเนาะดูแลสุขภาพสตรีคนท้องวัยทองมีบุตรยาก คุณเพียงเพนบอกว่าดูเพลียๆ จริงฮะ ดูหน้าผงหน้าผากด้วยอะหน้าผากเป็นรอยอะนะฮะ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่เคย สังเกตตัวเองนะฮะจนมีคนทักว่าแบบว่ารอยหน้าผากเริ่มแบบ นิ่งแล้วนะเป็นรอยถาวรแล้วนะคุณควรจะไปเติมพิษเข้าใบหน้าแล้วนะ <chuckles> ประมาณนั้นฮะ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ ช่วยกดติดตามกันนะฮะตอนนี้ New Follower 12 ท่านนะฮะ เอาให้ถึงสัก 50 แล้วกันนะช่วงเที่ยงไหวไหมทันไหมนะฮะ คุณเลไลขอบคุณนะฮะขอบคุณมาก อ่ะ หมอคะถ้าตัดปากมดลูกเดี๋ยวนะถ้าตัดมดลูกปีกออกไปหนึ่งข้างเราต้องตรวจภายในไหม คือต้องกลับมาคำว่าตรวจภายในของเรากับของหมอเนี่ยคำนิยามตรงกันหรือเปล่าเนาะ คำนิยามของหมอเนี่ยก็คือ ตรวจดู อวัยวะที่อยู่ในอุ้งเชิงกราน เรายังเหลือปีกมดลูกอยู่ข้างหนึ่งเนี่ยก็ยังแนะนำนะมาพูดคุยกันนะมาตรวจกันนะแต่ว่ามะเร็งปากมดลูกคงไม่ต้องตรวจแล้วถ้าเราตัดมดลูกด้วยเหตุผลอื่นๆนะไม่จำเป็นแล้วนะครับ ไม่เคยยุ่งกับใครนะฮะแต่ติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานเกิดจากสาเหตุอะไรครับคือต้องบอกงี้ คำว่าในอุ้งเชิงกรานเนี่ยเชื้อมาจากที่อื่นได้นะไม่ได้จากข้างล่างขึ้นไปอย่างเดียวนะ หมอยกตัวอย่างเช่นเป็น ไส้ติ่งอักเสบนะแล้วไส้ติ่งอักเสบเนี่ย ไหลเข้ามาอยู่ในอุ้งเชิงกรานเราก็เรียกว่าติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานได้นะครับหรือว่าเชื้อนั้นเนี่ยมาจากกระแสเลือด นะครับแล้วมาอยู่ที่อุ้งเชิงกรานนะก็มาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องจากทางเพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวนะครับ อธิบายยังไงให้เหมือน conductor เหรอเรามีมือมีไม้เหรอนะฮะบางทีอธิบายไปแบบไม่รู้ตัว นะ ดูแบบพลังเยอะเกินไปไหมดูเวอร์เกินไปไหม นะ ถ้าอย่างนี้โอเคแล้วนะกด8มาบอกหน่อยนะกด8นะถ้าแบบ อะไรนะพลังขนาดนี้กำลังดีนะขอกด8นะถ้าแบบ น้อยไปนิดยังน้อยไปกด9ฮะ กำลังดีกด8เยอะไป น้อยไปกด9อยากให้เยอะกว่านี้อีกอยากให้แบบคือ energy มาอีกกด9เลยเนาะ ลองเช็คสิฮะ แอบดูสิ8นะกำลังดีแล้วนะฮะไม่ต้องเยอะกว่านี้แล้วนะเหนื่อยเยอะกว่านี้ก็ได้เหนื่อย นะฮะโอเค คุณหมอคะประจำเดือนมาสุดท้าย4 มกราคมตอนนี้ปวดยังไม่มา ตรวจเบต้า HCG วันที่6น้อยกว่าตรวจอีกครั้ง คือโอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยถ้าตรวจได้แบบ2 3คือค่าปกติมันน้อยกว่า10เนาะนะครับก็คงไม่ได้ตั้งครรภ์นะคงไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ แต่ว่าประจำเดือนไม่มาจากอะไรเนี่ยก็ต้องหาสาเหตุกันไปซึ่งเยอะนะสาเหตุที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น ไข่ไม่ตกจากความเครียดไข่ไม่ตกจาก PCOS นะฮะไข่ไม่ตกจากไทรอยด์ไข่ไม่ตกจากเป็นโปรแลคติน ตกไข่ไม่ตกได้หมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ใจหมอว่าก็รออีกนิดนึงนะฮะรออีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้า2เดือนแล้วเมนยังไม่มาก็มาพบแพทย์นะครับหาสาเหตุกันว่าเมนไม่มาจากอะไรนะ มีคุณสรันวสิทธิ์บอกให้อยากให้เยอะกว่านี้อีกอยากให้แบบ superconductor กว่านี้อีกนะแล้วเหลือเวลาอีก4นาทีนะฮะในการทำนะเดี๋ยวจะบ่ายโมงแล้วนะฮะ หมอครับเป็นโรคหัวใจรั่วตอนนี้หลังคลอดประจำเดือนมาเยอะมาหลายวันทำอย่างไรได้บ้าง หมอคิดว่าคงต้องดูร่วมกันระหว่างหมอสูกับหมออายุรกรรมโรคหัวใจนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเรากินยาอะไรอยู่บ้างและยาเหล่านั้นเนี่ย ทำให้ ประจำเดือนมาผิดปกติหรือเปล่านะฮะเพราะว่ายาบางตัว นะครับส่งผลอาจจะทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้ เขาคือยาเนี่ยยาที่แบบไม่ทำให้เลือดไม่แข็งตัว นะฮะมาดูร่วมกันและแน่นอนว่าการที่หมอสู จะใช้ยาอะไรเพื่อให้ประจำเดือนเรามาปกติ มาไม่เยอะเนี่ยนะฮะก็ต้องไปเช็คว่ายานั้นเนี่ยมีผลกับตัวโรคเดิมของเราหรือเปล่านะครับนะ ประวัติเดิมเป็นยังไงนะครับคงต้องดูร่วมกัน ครับสาขาถึงจะตอบได้ว่าเฮ้ยแล้วของเราอ่ะจะต้องดูแลยังไงจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ โอเค คุณปุ้ยบอกว่าเป็นบาโทลินอักเสบ2รอบนะผ่าเจ็บมากทำไงหายขาดไม่มีฮะคือ ตามข้อมูลที่หมอรู้เนี่ยไม่มีวิธีหายขาดจริงๆนะ ฮะมีการพูดถึงเรื่องของการตัดต่อมเนี่ยแต่ว่าก็แบบ เรียกได้ว่ายังไม่เคยเห็นนะเพราะว่า บริเวณนั้นเนี่ยต่อมเนี่ยนะฮะด้านล่างของตัวถุงอะเส้นเลือดมันเยอะมากเนาะ พอเส้นเลือดเยอะเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าเกิด เลือดออกขึ้นมาเนี่ยนะ เราหยุดไม่อยู่ฮะ ความสำคัญคือเราหยุดเลือดไม่อยู่ ก็ จะเกิดภาวะแทรกซ้อนกับคนไข้เพิ่มมากขึ้น เนาะ นั่นแหละฮะก็เลย ยังไม่มีวิธีจริงซึ่ง หมอก็พยายามหาวิธีนะโดยส่วนตัวเนี่ยก็พยายามหาวิธีว่าเอ๊ะทำไงถึงจะ ไม่ให้กลับเป็นซ้ำซึ่งย้ำจริงๆฮะปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลอ่ะ นะครับเหลือ2นาทีสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะบ่ายโมงโอ้ยอาจารย์อิทธพรอาจารย์สวัสดีครับเพิ่งเสร็จ OPD ฮะทำซ่อมของเมื่อวานนะฮะก็ เดี๋ยวต้องไปต่อแล้วฮะตอนบ่ายโมงก็ท่านใดนะครับ มีคำถามก็ส่งคำถามมาได้นะครับหมอจะทำเป็นวิดีโอคลิปตอบให้นะ โอเคนะครับแล้วไงพบกันอีกที ค่ำนี้การแพทย์8นาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย อาจารย์สวัสดีนะครับ